ความชั่วถูกเปิดเผยนะพี่น้อง สร้างหลักฐานปลอมเนาะ เพื่อเวลามีทูตทหารมาดูจะได้รู้ว่านี่คือผลเสียหายจากทุ่นระเบิดเนาะ หรือว่าจากอาวุธหนักของคนไทยพี่น้อง นี่คือเขมรพี่น้อง เขมรสร้างหลักฐานเท็จ หลักฐานปลอมเนาะ นี่แหละพี่น้อง พวกลิ้นสองแสกนะพี่น้อง พวกไม่มีสัจจะนะพี่น้อง นี่พี่น้อง เอาเหล็กมาถังแล้วก็มาทุบทุบทุบ ขุดขุดเนาะ เพื่อแล้วก็เจาะรูข้างบนด้วยเนาะ นี่คือสิ่งที่เขมรนะ คนเขมรเขาทำกันแบบนี้พี่น้อง คนไม่มีสัจจะ ผิดคำพูดตลอดเนาะพี่น้อง สร้างหลักฐานปลอมนะ เพื่อให้ชาวโลกเนาะดูผิดเนาะ อยากให้ชาวโลกดูคนไทยเนาะ แบบว่าให้คนไทยเสียๆ หายๆ แต่สุดท้ายก็โดนเปิดโปงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน คลิปที่ให้เบิ่งไปเนาะพี่น้อง ก็เป็นคลิปของเขมรนะพี่น้อง ที่สร้างหลักฐานปลอม เดี๋ยวบ่าวยอดจะแปะกันให้เบิ่งเองเนาะ สร้างหลักฐานปลอมนะ หลักฐานเท็จเนาะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวเนาะพี่น้อง เคสใหญ่ๆ นั่นก็คือไอ้ลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้องเนาะ ลูกใหญ่ๆ เลยที่เป็นลูก ไอ้บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮ้องลูกหยังพี่น้อง ลูกใหญ่ๆ ที่อยู่ในเขมรเนี่ย บ่าวยอดมาแปะกันเบิ่งนี่พี่น้อง ลูกนี้เนาะ ซึ่งในกรณีนี้เนาะ เขาจะสร้างหลักฐานเท็จ หลักฐานปลอมพี่น้อง นี่มันเป็นภาพวิดีโอเนาะ ที่มาจากทางฝั่งกัมพูชาเนาะ ที่เขาสร้างขึ้น เพื่อให้ชาวโลกเนาะดูถูก ดูคนไทยผิดเนาะพี่น้องเนาะ ดูคนไทยผิด ซึ่งพอคลิปนี้ออกมานะพี่น้อง ยิ่งทำให้รู้เลยว่าคนชั่วเนาะ ยังไงก็หนีเวรกรรมไม่พ้นนะพี่น้อง ถูกเปิดโปงนะพี่น้องเนาะ ถูกเปิดโปง บ่าวยอดเห็นแล้วก็น่าสมเวชเนาะ น่าเวทนามากพี่น้อง ที่มีแนวคิดแบบนี้ใส่ร้ายคนอื่นนะพี่น้อง พอมีเหตุการณ์แบบนี้ไทยไม่ไว้ใจนะพี่น้อง ไทยไม่ไว้ใจ เดี๋ยวบ่าวยอดจะก็คือ นี่ก็คือคลิปล่าสุดที่ไปประท้วงเนาะ เพราะว่าคนไทยปิดด่านเนาะ ยึดพื้นที่ที่เคยเป็นของไทยเนาะ ไทยยึดตามแนวชายแดนเนาะ ยึดพื้นที่ที่เป็นเขตกั้นเนาะ ที่บ่งบอกได้ว่าเป็นของไทยมาก่อน ไทยยึดคืนเนาะ ไทยปิดกั้นชายแดน เอานักข่าวเนาะ เอานักข่าวหลายๆ สำนักเนาะ เอาเด็กพี่น้องมาประท้วงเนาะ นี่คือเขมรนะพี่น้อง เขาสร้างหลักฐานเนาะ เขาสร้างหลักฐานเท็จ หลักฐานปลอม เพื่อให้ชาวโลกเนาะมองคนไทยผิด แต่สุดท้ายเนาะ หลักฐานมันก็ถูกเปิดเผย อย่างที่บ่าวยอดได้เบิ่งไปต้นคลิปนะพี่น้อง มันก็ถูกเปิดเผยเพราะว่าคุณกระทำผิดเนาะ คุณไม่ได้เป็นคนบริสุทธิ์จริงนะ คุณเป็นคนที่คบไม่ได้นะ เป็นคนที่เห็นแก่ตัว โยนความผิดให้คนอื่น ไม่ได้มีอยู่จริงนะพี่น้อง หลักฐานมีจริงๆ นะ ที่แหย่ๆๆ ขึ้นไปเนาะ ทำให้คนชาวโลกเข้าใจคนไทยผิด นี่แหละบ่าวยอดอยากเผยแพร่คลิปนี้ออกไปเนาะ เพื่อปกป้องคนไทยเนาะ บ่าวยอดพูดได้เลยว่าเพื่อปกป้องคนไทยที่อยากให้หลายๆ คนได้เห็นคลิปนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเอง คนลาวเอง หรือว่าคนต่างประเทศที่ได้ดูคลิปบ่าวยอดนะ อยากให้ดูคลิปนี้เนาะ คลิปที่น่าสนใจว่าเขมรเนี่ยเขาทำได้ทุกอย่าง เขาทำได้ทุกอย่างจริงๆ ถึงแม้จะผิดศีลธรรมเนาะ ถึงแม้ที่จะไม่ถูกต้องเนาะ เขาก็จะทำ เพราะเขาต้องการชัยชนะ ต้องการให้คนไทยเนาะเป็นคนผิด เขาไม่ได้อยากผิดเอง อยากให้คนไทยเป็นคนผิด ทำยังไงก็ได้ในแนวคิดของเขา ซึ่งพอมันเกิดผลกระทบ แล้วก็เอาเด็ก เอาคนแก่ เอาคนพิการ มาประท้วงเนาะ มาประท้วงในหน้าชายแดนเนาะ ในเขตไอ้บ้านไอ้แถวสระแก้วนะพี่น้อง จักหมู่บ้านหยังแหละ บ่าวยอดก็ลืมแล้วเนาะ ซึ่งเอาคนมาประท้วง เอาเด็ก เอาคนแก่ เอาคนพิการ บ่าวยอดเห็นแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละคือแนวคิดของคนที่อคติ ของคนที่อยากได้แต่ของคนอื่นเนาะ แน่นอนแหละ พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นของไทยมาก่อนเนาะ มันเป็นของไทยมาก่อน ถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องไปสู้ สู้ศาลโลกเลยเนาะ แต่นี่คุณกลับเอาเด็กมาประท้วงเนาะ เอาทุกอย่างเนาะ นี่แหละคือคนเขมร เขาทำทุกอย่างเพื่อเขาจะได้เนาะ ในสิ่งที่เขาต้องการ แน่นอนแหละ คนทั่วโลกเขาไม่ได้โง่ อย่างคลิปนี้ก็บ่งบอกชัดเจน คลิปที่ให้เบิ่งไปในเบื้องต้น บ่งบอกชัดเจนเลยนะ ว่าคุณกระทำผิดจริง ไม่ใช่ภาพ AI เป็นภาพจริงๆ ที่เป็นคนเขมรจริงๆ ขอโทษขออภัยนะครับ เป็นคนเขมรจริงๆ บ่าวยอดได้เห็นแล้ว บ่าวยอดสงสารคนไทยนะ ที่เคยครั้งหนึ่งเนาะ เคยช่วยเหลือนะ เคยช่วยเหลือเขมรนะ ไม่ว่าจะเป็นมอบรถไฟเนาะ รถไฟฟรีให้สี่คัน หมอนรางรถไฟเนาะ น้ำมันขายให้ สินค้าไทยขายให้ อยากได้เงินให้ยืม แต่สุดท้ายคุณมาแว้งหักหลัง คุณมาแว้งกัดข้างหลัง สิ่งนี้แหละที่คุณทำ หรือว่าคุณตอบแทนให้กับคนไทย ตอบแทนให้ประเทศไทยที่มีบุญคุณกับพวกคุณ คุณมาหลอกลวง คุณมาย่ำยี คุณมาใส่ร้าย แบบนี้เหรอ ซึ่งบ่าวยอดเห็นแล้ว น่าสงสารคนไทยที่หลงไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ กับพวกเขมรเนาะ พวกเขมรที่เป็นลิ้นสองแสกนะ แต่ว่าคนที่ไว้ใจไม่ได้ คนที่เลือกคบเนี่ยตัดออกไปเลยเนาะ ซึ่งบ่าวยอดก็ไม่ชอบใจ ใส่ร้ายคนไทยได้ตลอด ได้ทุกเวลาจริงๆ พี่น้อง สิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกได้เลยว่า การกระทำเนาะ การเห็นแก่ตัว อยู่กับเขมรเนาะ เห็นแก่ตัวมาก บ่าวยอดรับไม่ได้นะ ซึ่งบ่าวยอดไม่ใช่คนไทย แต่บ่าวยอดไม่เห็นด้วยกับการกระทำเนาะ บ่าวยอดจะออกมาปกป้องประเทศไทย บ่าวยอดขอขอบคุณประเทศไทยที่ให้บ่าวยอดได้มีพื้นที่ทำมาหากิน บ่าวยอดขอบคุณประเทศไทย ซึ่งทำไมบ่าวยอดถึงขอบคุณประเทศไทยหลายๆ อย่างที่ประเทศไทยให้ ให้เกียรติ ให้ศักดิ์ศรี ให้งานทำ ให้เงินใช้ ให้ลูกได้เรียน ทุกๆ อย่าง ไม่ได้เคยดูถูกบ่าวยอดเลย ประเทศไทยไม่เคยดูถูกบ่าวยอด มีแต่พวกคุณที่มาดูถูกด้อยค่าคนลาว นี่แหละพี่น้อง มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่บ่าวยอดเห็นแล้วเนาะ หมั่นไส้เนาะ คนที่กระทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนะพี่น้อง หลักฐานถูกเปิดเผย ถูกเปิดโปง นี่แหละพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นแบบใดกับหลักฐานเท็จแบบนี้นะ สำหรับวิดีโอนี้บ่าวยอดก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน เบิดสู่ผู้ทุกคนพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวยอดสิลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ